ไปดูอิงฟ้านะฮะว่าจะ โรงแรมแตกอีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูโรงแรมแตกนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้กำลังโอ้ยโทษกำลังตามไปดูอิงฟ้านะฮะจะไปดูว่าโรงแรมจะแตกเป็นอย่างไร ไปนู่นแล้วอิงฟ้าเราสายอิงฟ้าฮะเราต้องตามอิงฟ้านะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าเรา เป็นติ่งอิงฟ้าโอ้ยทันไหม ไปส่งอิงฟ้าขึ้นรถขึ้นลิฟต์นะฮะ ไปเลยนะฮะไปกับเฮียหมู นะฮะอิงฟ้าไปแล้ว เราสายตามเจออิงฟ้าแล้วเจออิงฟ้าแล้ว โทษนะครับ นะฮะ โอ้โหนะฮะคน อิงฟ้าจะเข้ามาห้องนี้เอ้ยห้องนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อห้อง FC ห้อง FC ห้อง FC นะครับ
เอาอีกเอาอีกหนึ่งสองสาม
ห้องนี้เป็นห้อง FC นะท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ
พี่ฟ้าเมื่อกี้ทุกคน welcome พี่ฟ้าด้วยการทำอย่างนี้ค่ะหนึ่งสองสาม
เข้าเลยครับ
ไม่ original อยู่นู่น original มานี่มานี่มานี่ มีท่าด้วยมีท่าด้วยอ่ะทำยังไงให้พี่ฟ้าดู อ่ะหนึ่งสองสาม หมดแล้ว ภาพลักษณ์ที่สร้างมาอยู่ในมาหมดละ สวัสดีทุกคนนะคะ ฮะ วันนี้เป็นไงบ้างคะชอบไหม สวยไหมผู้เข้าประกวด ไม่ ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สวยไหม
ตั้งขาตั้งแป๊บนึง ตั้งขาตั้งไม่ได้
สวยเนาะนั่งดูข้างล่างยังตาแห้งเลย สวยจริงสวยจริง ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพทุกคนด้วยนะคะ เชื่อว่า ปีนี้มิสแกรนด์กรุงเทพเขาก็จะจัดปังอยู่แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงคือวันที่4ใช่ไหมคะ วันที่4ของมิสแกรนด์กรุงเทพ จำได้ อย่างบ้า นะแล้วก็วันที่ 11 final นะคะมิสแกรนด์กรุงเทพฝากทุกคนแบบมาเชียร์ น้องๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวได้เจอพี่ฟ้าแล้วก็พวกเราทุกคนด้วยใช่ไหม นะคะวันที่ 11 ใช่ไหม เลิกลัก ยังไม่ง่วงกันเหรอถามจริงๆ
พามาดูบรรยากาศ FC นะครับ FC เยอะมากเลย เนี่ย FC เยอะมากเลย
ใครเขานอนกันใช่ไหมมันเป็นวัยรุ่นอเมริกา
FC เยอะมาก
อะไรนะ
เยอะมาก
อะไรนะ อ๋อ อ๋อ ยังไม่ได้เก็บ ทำไมอ่ะ ฮะ นั่งได้ไหมเมื่อย เมื่อย ยังไม่ได้เก็บของยังไม่ได้เก็บของค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขา
อ๋อไม่ต้องเข้าหรอก
ถ้าใครที่ขยับเข้ามานั่งลงนะจะได้ไม่บังเพื่อนหลังนะคะโอเคน่ารักที่สุดเลย
นี่นะ
ขอบคุณค่ะ หลายคนเลย มีน้องป้ายหนูดีบิวตี้นะคะแล้วก็ชมพูแล้วก็ฮอตฮอตอะไร แล้วก็ ชยาชยานี่ผู้เข้าประกวดใช่ไหม อ๋อแล้วก็ป้ายชาล็อตด้วย ขยับใหญ่เลยกลัวไม่เห็น ป้ายก็น่ารักเชียว นะคะ พรุ่งนี้เนี่ยอาจจะไม่ต้องไปส่งพวกเราที่สนามบินเนอะเพราะว่าทางกองเขาก็อยากให้เราไปแบบ
พรุ่งนี้ไปไหนอ่ะ
เงียบ
อ๋อสมุย
ๆระแวงมาก
ลืมหมด
ไม่ต้องถามคนนี้นี่นี่นี่คนนี้
กลายเป็น FC ไปแล้วเนี่ย
ไปหรือเปล่า พี่ขวัญ จริงๆไม่ต้องไปส่งก็ได้นะเอาจริงๆเพราะว่ามันเช้ามากนะคะแล้วก็อยากไปแบบเงียบๆไปแบบ ตามไปวินตามไป นะก็
เป็น FC
กลับวันที่ 31แต่ว่ามารับได้ค่ะกลับมา31ป่ะ31นะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> ท่าอะไรเนี่ย
มารับได้นะคะแต่ว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องไปส่งหรอกเอาจริงๆนะเพราะมันเช้ามากแล้วก็
หนูดีหนูดี สองคนสอง
อยากไปแบบชุดนอน
โอเค อีกรูปอีกรูป เยี่ยม
โอ้น่ารักมากขอบคุณนะคะ
ติง
ต้องขอนั่งจริงๆเพราะว่าเจ็บเท้านะเมื่อยก็เลยขออนุญาตนั่งนิดนึง
ถ่ายรูป หนูดีกับชมพูนะครับ
เจอกันทุกวันไม่เบื่อหรอถามจริงๆเบื่อไหม
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย หนูดีทักทายหน่อย
หลายคนก็คือจำหน้าได้แล้วนะอิงฟ้าจำได้
ไลฟ์สดอยู่ แต่ นะ
จำได้จำได้
หนูดีไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
นะคะ ขอบคุณที่เป็นแฟนคลับที่น่ารักสำหรับพวกเราแบบจริงๆนะพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆไม่เคยเจอ
หนูดีสับสับไปสับ ไอ